รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ บ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
หยุดยาวกันสนุกเลย
ใช่ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะเนี่ย
นี่อีกไม่กี่วันก็จะหยุดยาวอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ยังไม่มี plan จะไปไหนแล้วก็วันนี้เราขอแนะนำพาไปปักหมุดเที่ยวในโซนของภาคใต้กันบ้าง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวอยู่ในอำเภอเมืองปัตตานีเป็นศูนย์รวมจิตใจและก็ความศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีนครับโดยประวัติของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวมีหลายตำนานมากๆครับ
ค่ะ
ตามหลักฐานที่จารึกอยู่ในศาลเจ้าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีเหตุปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมายเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวเรือที่สัญจรไปมาทำให้ชาวบ้านเกิดความศรัทธาสร้างศาลพร้อมขนานนามว่าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวซึ่งชาวไทยและก็ชาวจีนนะครับถือว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตาโชคลาภค้าขายคนที่มากราบไหว้ขอพรส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าหรือว่านักธุรกิจครับคุณโบครับ
อืม อืม ไปดูวิธีการไหว้ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวกันบ้างค่ะ โดยเริ่มนับหนึ่งไหว้ฟ้าดิน ซึ่งใช้ธูปเจ็ดดอกแล้วก็เทียนสองเล่ม
อืม
จะมีกระถางอันใหญ่ค่ะ อยู่ด้านหน้าศาล จากนั้นเนี่ยเมื่อเดินเข้าไปไหว้ในศาลเนี่ยจะต้องเริ่มไหว้พระจีนก่อน จากนั้นจึงไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว
อืม
ต่อไปค่ะไหว้โต๊ะที่สี่ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเลย
ครับ
จากนั้นก็ไปกราบที่ตั้งรูปปั้นองค์เทพต่างๆมากมาย เมื่อไหว้ครบแล้วนะคะ ก็ให้นำน้ำมันเนี่ยไปเติมที่ตะเกียงค่ะ
อืม
แล้วก็นำกระดาษเนี่ยมาเผาในอุโมงค์เพื่อเป็นการขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป แล้วจึงกลับมาที่ศาลเจ้า ตีระฆังอีกสามครั้งเพื่อเพิ่มความสิริมงคลของชีวิตให้ดีขึ้น
อืม
ซึ่งคุณผู้ชมที่ไปนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ว่าจะไหว้ยังไงไหว้ไม่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าทางศาลเจ้านะคะ เขาจะมีตัวเลขบนโต๊ะเรียงลำดับก่อนหลังเอาไว้ให้ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ แฟนๆรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวเนี่ยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเลย
อื
ไปกราบสักการะท่านกันค่ะ
ม
ที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวจังหวัดปัตตานี
วันนี้ครับช่วงเที่ยวครบรสกับคุณเอฟธัญนพครับจะพาคุณผู้ชมไปแนะนำสถานที่เที่ยวสุด unseen ที่เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า Unseen New Series ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งที่นี่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีแต่จะเป็นที่ไหน unseen ยังไง คุณเอฟรอเราอยู่แล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเที่ยวครบรสกับผม เอฟ ธัญนพนะครับที่จะมาอาสาทำหน้าที่เป็นนักท่องเที่ยวพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองไทยแบบ Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับวันนี้นะครับจะพาไปสัมผัสความสวยงามของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไปไหว้เจดีย์พระธาตุโบอ่องบ้านโบอ่องอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับหมู่บ้านแห่งนี้ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า Unseen New Series ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับและไฮไลท์ก็คือการนั่งเรือไปในเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับเพราะว่าหมู่บ้านนี้เส้นทางถนนไปไม่ถึงต้องนั่งเรือไปเท่านั้น คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ลงเรือของชาวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับสองข้างทางนะครับสวยงามมากๆเป็นวิวที่แปลกตาอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาเห็นด้วยตาตัวเองเพราะว่าสวยจริงๆครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์แห่งนี้นะครับแต่เดิมเรียกกันว่าเขื่อนเขาแหลมเป็นเขื่อนหินถมดาดคอนกรีตแห่งแรกของประเทศไทยสร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นแม่น้ำแควน้อยและผลิตกระแสไฟฟ้ารวมถึงใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรและการชลประทานอีกทั้งยังเป็นการช่วยบรรเทาอุทกภัยและเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดอีกด้วยครับ เดี๋ยวจากนี้เราจะนั่งเรือลำนี้นะครับไปที่บ้านโบอ่องใช้เวลาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเท่านั้นเองครับโดยเรือหนึ่งลำเนี่ยสามารถนั่งได้ถึง สิบห้า คนลำละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองหารกันมาแล้วคนละไม่เท่าไหร่นะครับเป็นการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนในอีกทางหนึ่งด้วยครับ หลังจากที่ลงเรือนะครับเราจะมาขึ้นรถอีแต๊กแบบนี้ก็จะเป็นรถที่พาเราไปที่วัดพระธาตุโบอ่องนะครับเราจะนั่งรถอีแต๊กแบบนี้นะครับไปประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเราก็จะถึงวัดพระธาตุโบอ่องแล้วครับ เขาบอกว่าหมู่บ้านโบอ่องเนี่ยนะครับมีคนอาศัยอยู่นานแล้วก่อนที่จะมีเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับพอหลังจากมีเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยชาวบ้านก็ยังอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นเกาะกลางน้ำเลยแล้วก็วิถีชีวิตส่วนใหญ่ของชาวบ้านนะครับจะทำการเกษตรแล้วก็ทำประมงขนาดเล็กนะฮะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นวิถีชีวิตที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์แบบดั้งเดิมเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในวัดพระธาตุโบอ่องแล้วนะครับข้างๆผมครับพี่ซอเป็นชาวบ้านที่นี่นะครับสวัสดีครับพี่ซอครับ
จ้ะสวัสดีจ้า
พี่ซอครับบ้านโบอ่องนี่มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างฮะ
มันก็สมัยก่อนเนี่ยก็เป็นป่าคนก็ย้ายเข้าเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน
และสมัยก่อนก่อนจะมีเขื่อนเวลาชาวบ้านจะออกไปที่ตัวอำเภอทองผาภูมินี่ไปยังไงพี่
สมัยก่อนเนี่ยต้องนั่งเกวียนหรือว่าเดินเท้าไป
โอ้ยเหรอฮะ
จ้า
ตรงทางที่ผมนั่งเรือเข้ามาเนี่ยนะไกลเหมือนกันนะ
จ้า ไกล
โอ้ยกว่าจะไปถึงตัวอำเภอทองผาภูมินี่ใช้เวลาเป็นเป็นวันไหมสมัยก่อนอะ
ครึ่งวันกว่า
โอ้โหครึ่งวันเลยอะแต่สมัยนี้ก็คือสัญจรกันทางเรืออย่างเดียว
จ้า จ้า
แล้วหมู่บ้านเนี้ยประกอบไปด้วยคนกลุ่มชาติพันธุ์ไหนบ้างครับพี่
กะเหรี่ยงแล้วก็มอญพม่า
อืมก็อยู่กันแบบรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะฮะ
จ้า อืม อย่างงี้พี่น้องกันอยู่เหมือนพี่น้อง
ครับผมทีนี้มาพูดถึงวัดพระธาตุโบอ่องบ้างพี่ วัดแห่งนี้มีความเป็นมาไงบ้างฮะ
สมัยปู่ย่าตายายเขาก็สร้างเป็นวัดเล็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็ขยายขึ้นมาหน่อย
ฮะ อ่า คือเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้มีถาวรวัตถุเหมือนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
ๆไม่ใช่หรอกมันก็เป็นหลังเล็กๆมีก็กุฏิ
ครับ
เล็ก
อ๋อครับผมก็เหมือนกับเป็นวัดป่าทั่วๆไปนั่นแหละแต่ว่าเจดีย์พระธาตุโบอ่องเนี่ยมีมานานแล้วถูกไหมฮะ
ๆใช่ มีตั้งแต่สมัยป้าเขามันยังไม่ได้เกิดนั่นแหละเป็นอย่างนี้แหละสะพานนี่ก็เมื่อก่อนนี่ก็เป็นสะพานไม้
อ๋อเหรอฮะ เมื่อก่อนเป็นสะพานไม้ใช่ไหมปัจจุบันนี้เป็นสะพานปูนแล้วก็สะดวกสบายหน่อย
จ้า จ้า จ้า
ทราบมาว่าผู้หญิงห้ามเข้า
ใช่
เนี่ยเราถึงต้องมายืนคุยกันตรงนี้เพราะว่าพี่ซอเนี่ยไม่สามารถเดินข้ามสะพานไปได้เลย
ข้ามไม่ได้เลย
เป็นเพราะอะไรครับพี่
เขาบอกว่าในสระนี่มีของศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าผู้หญิงจะเดินไปก็น้ำจะแห้งถ้าน้ำแห้งชาวบ้านต้องขอคารวะเจ้าถิ่นเจ้าพระธาตุเจดีย์บัวองค์นี่
กับกับ พี่ซอครับแล้วตั้งแต่พี่ซอเกิดมาเนี่ยเคยมีเหตุการณ์น้ำแห้งไหม
แห้ง
นานยังฮะเมื่อไหร่ยังไง
ประมาณสี่สิบปีมาแล้ว
อืมครับ
ดาราเขามาแสดงหนังไงก็เลยน้ำแห้ง
คือมีดาราผู้หญิงมาแสดงหนังที่นี่
น้ำแห้ง ใช่ใช่
อ๋อแล้วไปตรงบริเวณนี้เหรอฮะ
ในข้างสระนั่นแหละ
ผมอยากทราบว่าเวลาแห้งเนี่ยกี่วันแห้งหรืออยู่ดีแห้งปุบปับไปเลย
มันก็จะแห้งไปเรื่อยๆแห้งไปจนน้ำไม่มีเลยดอกบัวก็ไม่มีแห้งหมดเลยแหละ
อ๋อ คือฝนไม่ตกจน
ฝนตกเต็ม
แต่น้ำแห้งนี่เหรอฮะ
น้ำแห้ง
เหมือนน้ำรั่วออกไปเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วพอทำพิธีขอขมาน้ำก็กลับมาเต็มเหมือนเดิม
ก็มาเต็ม
ทุกวันนี้ก็คือน้ำเต็มแบบนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่เคยมีน้ำแห้งอีกเลย
ใช่ ใช่
แล้วคนในชุมชนบ้านโบอ่องเนี่ยมีความเชื่ออะไรกับพระธาตุบ้างครับ
เขาก็มีความเชื่อเขาก็ศรัทธากันมากชาวบ้านบัวเอานี่เขาชอบทำบุญกันทุกคน
ก็คือเวลามาทำบุญก็จะมาทำกับองค์พระธาตุโบอ่อง
ใช่ จ้า
เวลาจะทำมาค้าขายหรือใช้ชีวิตก็มาขอพรที่นี่ผม
ขอได้ ได้แล้วเขามาต้องมาแก้บน
ครับแล้วต้องแก้บนด้วยอะไรพี่
แก้บนด้วยผลไม้
อ๋อผลไม้เนื้อเนื้อสัตว์ไม่ต้อง
จ้า แม่เอา
ผลไม้อย่างเดียว
จ้า
แหมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ซอมากๆเลยนะเสียดายเราเข้าไปด้วยกันไม่ได้
จ้า เข้าไม่ได้
แต่เดี๋ยวผมจะอาสาพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูความสวยงามด้านใน
จ้า
โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีครับขอบคุณมากนะครับพี่ซอขอบคุณครับผม
จ้า เออจ้า
เดินข้ามสะพานมาไม่ไกลนะครับแล้วก็สองข้างทางของสะพานเนี่ยสวยงามมากๆยิ่งถ้าเกิดคุณมาในช่วงที่บัวกำลังบานเยอะๆเนี่ยโอ้โหถือได้ว่าจะได้ภาพที่ Amazing Thailand เลยละครับ ก่อนจะขึ้นไปถึงบนยอดนะครับมองลงไปตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆจะเห็นสะพานปูนสีแดงนะครับทอดตัวยาวผ่านกลางบึงบัวเลย เป็นมุมที่สวยจริงๆครับ มาแวะพักกันแล้วก็แวะถ่ายรูปกันได้ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมด้านบนยอดของเขาหินปูนซึ่งเป็นที่ประดิษฐานเจดีย์พระธาตุโบอ่องนะครับด้านบนจะมีเจดีย์พระธาตุโบอ่ององค์ใหญ่ซึ่งเปรียบได้กับเป็นองค์ประธานสวยงามมากๆครับ เจดีย์พระธาตุโบอ่องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงพุทธที่อาศัยอยู่โดยรอบเจดีย์พระธาตุโบอ่องเลยละครับตัวเจดีย์มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงมอญมีความสูงประมาณหกเมตรฐานกว้างประมาณสามคูณสามเมตรสร้างอยู่บนยอดเขาหินปูนเล็กๆที่มีบึงน้ำใหญ่ล้อมรอบครับโดยไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าเจดีย์พระธาตุโบอ่องสร้างมาตั้งแต่สมัยใดแต่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีอายุหลายร้อยปีโดยที่ข้างๆองค์พระธาตุจะมีหอระฆังขนาดเล็กที่มีระฆังแขวนอยู่ครับชาวบ้านเล่าต่อๆกันมาว่าเป็นระฆังที่สร้างอุทิศถวายต่อองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถขึ้นมากราบไหว้เจดีย์พระธาตุโบอ่องได้รวมถึงอย่าลืมมาตีระฆังด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเส้นทางการท่องเที่ยวสุด Amazing แบบนี้จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วันหยุดนี้หากคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวอย่าลืมนึกถึงวัดพระธาตุโบอ่องอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรียิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณเอฟด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณผู้ชมจะไม่ได้เห็นภาพนี้แน่นอน
ใช่ แล้วตอนนี้นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะเขามีแนวความคิดในการนำความสุขมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ภายใต้แนวคิดค่ะ ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคยเหมือนน้องสุขใจที่อยู่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชม
น้องสุขใจนี่ตอนนี้จะเห็นตามสถานที่เที่ยวต่างๆ
ใช
เยอะเลยที่เดียวนะครับ
เป็นตัวแทนแห่งความสุขในการท่องเที่ยว
ถูกต้องที่สุดครับ ช่วงหน้าจะพาไปแนะนำห้องอาหาร ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อย จังหวัดนนทบุรี จะพาไปแนะนำร้านอาหาร และเมนูอาหารไทยแบบโบราณ สักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยโรงแรม ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อย นนทบุรี ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กลับมาสนุกสนานกันต่อครับกับข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะครับ ช่วงนี้จะขออนุญาตแนะนำร้านอาหารดีๆ ติดริมคลองบางกอกน้อยครับ ที่นี่คือห้องอาหาร ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อย อยู่ในโรงแรม ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อย อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ใกล้กรุงเทพมากๆครับบรรยากาศร้านส่วนของโซน indoor ตกแต่งสไตล์ไทยโมเดิร์นร่วมสมัย luxury ใช้โทนสีที่ดูหรูหรา อบอุ่น และก็มีกระจกอยู่รอบด้าน นั่งแล้วรู้สึกมีพื้นที่ว่างรอบข้างของตัวเอง และก็ยังมีโซนด้านนอก ตรงนี้จะติดกับคลองบางกอกน้อย รับลมสบายๆ อากาศถ่ายเทสะดวก ที่นี่รองรับลูกค้าได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านเลยนะครับ
ค่ะ
ใครอยากนั่งโซนไหนเลือกได้ตามใจครับ
เขาบอกว่าที่นี่นะ ห้องครัวเขาใหญ่มากๆ จะเป็นกระจกบานใหญ่ที่เราสามารถมองเข้าไปเห็นเลยทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ถึงขั้นตอนการทำอาหาร แล้วก็ความสะอาดของครัว
อืม
ซึ่งทางโรงแรมนะคะ ได้คัดสรรเชฟฝีมือดีมารังสรรค์เมนูอาหารให้กับคุณลูกค้าค่ะ
โอ้โห
เป็นเชฟที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี
อื
เคยทำงานในโรงแรมชื่อดังมากมาย
ม
ไปดูกันที่เมนูค่ะ ส่วนใหญ่นะ เมนูของที่นี่เนี่ยจะเป็นเมนูอาหารไทยโบราณที่หาทานยาก
ครับ
แล้วก็เป็นเมนูฟิวชั่นค่ะ อย่างเมนูแรกเมี่ยงกลีบบัว เขาจะใช้ใบบัวแทนใบชะพลูค่ะแล้วก็เสิร์ฟคู่กับเครื่องเมี่ยงคำ
อืม
อย่างเช่น กุ้งแห้ง ถั่วลิสง ขิง หอมแดง แล้วก็เครื่องเคียงอื่นๆ ราดด้วยน้ำจิ้มเมี่ยงคำสูตรเด็ด รสชาติจะหวาน มัน หอม อร่อย
อืม
เมนูแนะนำต่อไปนะคะ นั่นก็คือผัดสามสหายสายฉุน
เอาล่ะ
เอาละสิ ในสามสหายสายฉุนก็จะมีสตอ มีชะอม แล้วก็มีกระเทียมโทนดองค่ะ
อร่อยหมดเลย
ใช่ไหมใครที่ชอบทานทั้งสามอย่างนะคะ เมนูนี้เขาบอกว่าฟินมากแล้วรสชาติก็จะกลมกล่อมมาก
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ไม่ชอบทานสตอ หรือว่าไม่ชอบกระเทียมโทนดอง เขาบอกว่าอยากให้ลองชิมเมนูนี้ เพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจมาชอบแล้วก็ติดใจเลยก็ได้ เมนูแนะนำต่อไปนะคะ แกงรันจวนหมู
อืม
เขาบอกว่าเป็นเมนูโบราณที่หาทานยากมากๆจริงๆ จะเป็นหมูนำไปต้มกับเครื่องต้มยำ แล้วก็ใส่น้ำพริกกะปิ ปรุงรสเพิ่มเติมด้วยน้ำมะนาว พริกขี้หนู ตามด้วยใบโหระพา เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยจะกลมกล่อม ครบทุกรส หมูสามชั้นนั้นเนื้อจะนุ่มแล้วก็ละลายในปาก
โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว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 
แล้วจะมีกลิ่นหอมสมุนไพรด้วย เขาบอกว่ามาที่นี่นะคะ เมนูนี้ยังไงก็ต้องห้ามพลาดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่อีกหนึ่งเมนูที่ผมเอามาสู้และผมเชื่อว่าสู้ได้เลยนั่นก็คือส้มโอยำคำชะพลูเป็นยำส้มโอคลุกเคล้ากับซอสมะขาม
โอ้โห
เครื่องเคียงเป็นมะพร้าวคั่วกุ้งย่างเสิร์ฟแบบพอดีคำ
อื้อหือ
ห่อด้วยใบชะพลูครับเมื่อทานเข้าไปนะครับน้ำส้มโอที่หวานหอมจะแตกซ่านอยู่ในปากตอนเราเคี้ยวตามมาด้วยรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มครบทุกรสชาติครับและเมื่อทานอาหารคาวเสร็จแล้วก็จะมีเมนูผลไม้ด้วยครับเป็นผลไม้ตามฤดูกาล
โอ้โห คือถ้าจะจัดมาสวยขนาดนี้ เรียนตามตรงว่าไม่กล้าทานเลยค่ะ
มันสวยมากจริงๆนะ
ใช่
และเมนูสุดท้ายของหวานครับบัวลอยเผือกลูกตาลมะพร้าวอ่อนบัวลอยเผือกแป้งนุ่มในน้ำกะทิอบควันเทียนกลิ่นหอมยังไม่หมดคุณโบยังใส่ลูกตาลเชื่อมลงไปและก็มีมะพร้าวอ่อนที่อ่อนจริงๆรสชาติอร่อยหวานกำลังดีเลยครับซึ่งที่ห้องอาหารของ ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อยนอกจากช่วงตอนกลางวันแล้วก็แสงตอนเย็นจะสวยแล้วบรรยากาศยามค่ำคืนครับนี่ให้ดูเลย
โอ้โห โอ้
สวยมาก
โห
เขาประดับไฟตกแต่งสวยโรแมนติกสุดๆเติมเต็มช่วงเวลาดินเนอร์ของทุกคนให้น่าจดจำและก็น่าประทับใจ
คุณผู้ชมที่มาใช้บริการห้องอาหาร ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อยนะคะ ก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ในส่วนของโรงแรมได้ฟรีด้วย อย่างเช่น พายเรือคายัก หรือว่าจะพาย ซัพบอร์ด หรือว่าจะเล่นสระว่ายน้ำก็ได้ ปั่นจักรยานก็ดี เล่นเซิร์ฟสเก็ตก็ได้ ฟรีหมดเลยค่ะ หรือถ้าคุณผู้ชมนะคะ หลงรักบรรยากาศแบบนี้ แล้วอยากจะนอนค้างที่นี่สักคืนหนึ่ง เขาก็มีห้องพักเอาไว้ให้บริการหลายแบบ บางห้องนะ ก็จะมีสระแช่น้ำส่วนตัวแบบนี้อยู่บริเวณที่ระเบียง
อืม
หรือบางห้องก็จะมีอ่างจากุซซี่ริมหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะ ทางโรงแรม ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อย เขามีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชม
เร็วๆนะ
สำหรับห้องพัก สอง แบบ ห้องแรกนะคะก็คือคาเนลวิลล่าขนาด ห้าสิบห้า ตารางเมตร เป็นวิลล่า สอง ชั้น ชั้นล่างนะคะจะเป็นห้องนั่งเล่น และด้านนอกระเบียงนะคะก็จะมีอ่างน้ำอุ่นแช่ตัวลึกประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ส่วนชั้นบนนะคะจะเป็นห้องนอนตกแต่งแบบสวยงาม หน้าต่างบานใหญ่ มองออกไปก็เห็นวิวคลองบางกอกน้อยเช่นกัน ส่วนห้องน้ำนะคะเขาจะแยกเป็นสัดส่วนเลย เพราะว่าเขามี rain shower ด้วย
และห้องอีกแบบนะครับก็คือวิลล่าพาวิเลียนครับขนาด เก้าสิบแปด ตารางเมตร อันนี้ใหญ่มากๆครับ
ห้องนี้ดิฉันว้าวที่สุด
ซึ่งจะมี สอง ชั้นเหมือนกัน ชั้นล่างจะเจอกับห้องนอนที่กว้างมากๆ เตียงขนาดใหญ่ มีมุมโซฟาสำหรับนั่งเล่น ส่วนห้องน้ำก็ใหญ่มากๆนะครับ ไฮไลท์ที่สุดของห้องนี้อยู่ที่ชั้นสองครับ มีห้องซาวน่า มีห้อง steam และก็ยังมีเตียงนอนนวดอีกสองเตียง ที่สามารถเรียกพนักงานมานวดถึงที่ห้องแบบส่วนตัวได้
อืม
อีกฝั่งจะเป็นอ่างจากุชี่ขนาดใหญ่ สองห้องนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราย้ำกันทุกสัปดาห์นะครับ
<laughs>
รีบไปใช้ในราคาที่หายไปครึ่งหนึ่งแบบนี้คุณโบ แต่บริการยังจัดเต็มแบบร้อย
คุ้มกว่านี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
จริง ส่วนคุณผู้ชมที่ตื่นเช้าๆ สามารถมาตักบาตรได้ ทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ
แล้วนอกจากนั้นนะคะ ทางโรงแรมก็ยังมีกิจกรรมนั่งเรือ พาเที่ยวชมวิถีชีวิต แล้วก็พาไปไหว้พระที่วัดต่างๆด้วย คุณผู้ชมที่กำลังดูรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะคะ
อืม
แล้วสนใจบริการไหนเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามไปได้เลยนะคะ กับที่นี่ค่ะ โรงแรม ดับเบิลยู วัน at บางกอกน้อย จังหวัดนนทบุรี
ขอเชิญร่วมงานวิ่งเพลินเดินชิวในวันมหัศจรรย์แห่งสายฝน กับงานริมโขงว่าซ่านนครพนม เพื่อสุขภาพพร้อมท่องเที่ยวแบบ cool ๆภายในงานพบกับกิจกรรมสุดพิเศษ ริมแม่น้ำโขงสุด cool แถมฟรีตลอดงานกับการท่องเที่ยวเชิงอาหารริมรสความอร่อยร้านค้าชื่อดัง การแสดงดนตรีสื่อผสม และชมฟรีคอนเสิร์ตจัดเต็มแสงสีเสียงจากสี่ศิลปินดัง วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ณ ถนนสวรรค์ชายโขง จังหวัดนครพนม สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โรงแรม ดับเบิลยู วัน แอท บางกอกน้อยนนทบุรี ขอเชิญชวนล่องเรือพร้อมอาหารว่างขนมไทยสุดพิเศษ กับบริการระดับ Exclusive พร้อม boat butler ที่จะบอกเล่าเรื่องราว และบริการคุณลูกค้าตลอดการเดินทาง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง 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 หรือ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ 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 แปด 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 แปด
คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพ unseen ครับ เป็นเกาะสวย
อืม
ซาฟารีแห่งภาคตะวันออกครับ ไปชมความสวยงามของท้องทะเล ถ่ายรูปกับน้องกวางบนเกาะนี่
อื ม
ที่เกาะกระดาษจังหวัดตราดนะครับ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผมเจมิเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ